สวัสดีค่ะ วันนี้แอดพามาแปรรูปผักสลัดของเรานะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้มีมูลค่ามากขึ้นนะคะ จากที่เราขายผักกิโลละ100นะคะ เราก็เอามาแปรรูปเป็นสลัดโรลนะคะ ช่วงนี้สายรักสุขภาพกำลังมาแรงนะคะ คนนิยมดูแลสุขภาพกันเยอะ นิยมบริโภคผักเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้เราได้ทำเพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าของผักของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดรายได้ขึ้นอีก จากกิโลละ100ก็จะได้กำไรเป็นเท่าตัวเลยนะคะ อันนี้เป็นการเตรียมวัตถุดิบก็ใช้แค่ไส้กรอกกับปูอัดแค่2อย่างแค่นั้นเองนะ แรกเริ่มนะคะของแอดเพิ่งจะขายได้2รอบนะคะ เพื่อนๆปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ เราก็ใช้แผ่นใบเมี่ยงยวนเนี่ยนะคะ มาใช้ห่อสลัดโรลแล้วก็ใช้ผักสลัดที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้นะคะวัตถุดิบของแอมก็จะมีแตงกวากับแครอทแค่นั้นเองนะคะ ที่ใช้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในการทำสลัดโรลเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือน้ำสลัด ถ้าน้ำสลัดรสชาติดี รสชาติอร่อย ผักสดเนี่ย ยังไงก็ work นะคะ เพื่อนๆ ลองไปเจาะ ลองไปทำดูนะคะ เผื่อว่าอาจจะเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับเพิ่มช่องทางให้กับเราที่จะทำรายได้ให้มันมากขึ้น จากที่เราแค่ขายผักอย่างเดียวนะคะ พอเรามีช่องทางเพิ่มมากขึ้น เราอาจจะได้ผลิตผักให้มากขึ้น อะไรอย่างนี้ รายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เอามาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ และที่สำคัญนอกจากที่เราจะได้ทำรายได้แล้วเนี่ย เราก็เก็บไว้กินเองได้ด้วยนะ มันเป็นเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ เราได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งเงินด้วย แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นความชอบด้วยนะคะ ความชอบความสบายใจของเรานะคะ อันนี้ก็ อย่างที่บอกก็ยังเป็นมือใหม่หัดทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพิ่งจะเปิดขายได้2รอบแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าผลตอบรับก็ยังดีอยู่นะคะ ก็เลย เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ใช้ผักสลัดของเรานี่แหละ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เผื่อถ้าอยากจะเพิ่มช่องทางในการหาเงินนะคะ มันก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งแหละนะคะ ให้เรา ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ มันก็จะเพิ่มช่องทางเพิ่ม เกิดไอเดียอะไรต่างๆอีก ต่อยอดไปอีกได้ ในธุรกิจเกี่ยวกับการขายการแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เผื่อมันจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ เพื่อนๆก็ลองมองดูนะคะ ตลาดเริ่มต้นเลยก่อนมันก็จะเป็นโพสต์ขายใน โซเชียล 100% นะคะ แล้วก็จะส่ง นะคะ ไม่มีหน้าร้านเลยนะคะ แรกๆนะคะ แนะนำ หน้าที่ทำง่ายสุดก็คือจะเป็นไส้กรอกกับปูอัดนะคะ อย่าเพิ่งไปดึงเอาไส้ หรือว่าหน้าที่มันยากๆ พวก สาหร่าย พวกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย มันยากไปสำหรับมือใหม่นะคะ ลองหยิบจับอะไรที่มันง่าย แล้วลองถ้าเราเจาะตลาดได้อย่างเงี้ย เราค่อยมาพัฒนาฝีมือเอานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะใช้วิธีการตัด ก็จะใช้มีด เอามีดคมๆนิดนึงนะคะ ขอ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆมันก็จะไม่ค่อยสวยนะ ต้อง ใช้มีดคมๆนะคะ ตอน แบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็จัดลงกล่อง ความขายอยู่ที่กล่องละ 35 บาทนะคะ หรือที่เห็นในโซเชียลบางคนเขาก็ขายอยู่ที่ 3 กล่อง100ก็มีนะคะ มันก็แล้วแต่การคำนวณวัตถุดิบต้นทุนของเราคำนวณให้ดีด้วยนะคะ แต่ส่วนมากที่ขายกันก็จะอยู่ที่กล่องละ 35 บาท บางทีมันก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ นี่ เราก็จัดลงกล่องให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำสลัด ใส่ น้ำสลัด 1 ออนนะคะ เอามาวางบนแล้วก็ปิดฝากล่องได้เลยนะคะ นี่ 6 ชิ้น 35 บาทที่แอมขายอยู่นะคะ นี่ก็คือที่ทำสำเร็จเรียบร้อยโรยงานิดหน่อยนะคะ